หนึ่งในมาตรการป้องกัน covid-19 ที่ประเทศไทยทำมาอย่างต่อเนื่องและทำได้ดีทำได้ผลดีคือการป้องกันตามแนวชายแดนนะคะในการลักลอบป้องกันการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายซึ่งอาจจะเป็นต้นต่อการแพร่ระบาดของ covid-19 ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่ทำงานเข้มงวดอย่างนี้แต่ก็ยังพบว่ามีการลักลอบอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ กองกำลังนเรศวรร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามร้อยสี่สิบหก ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก ตำรวจภูธรแม่สอดและฝ่ายปกครอง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด ตรวจสอบรถโดยสารประจำทางสายมุกดาหารแม่สอด และรถโดยสารประจำทางบขส.ที่ออกจากอำเภอแม่สอด มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองตาก ตามมาตรการสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจนกระทั่งพบชายไทยสองคนและหญิงไทยหนึ่งคน ซึ่งรับสารภาพว่าเป็นพนักงานบ่อนคาสิโนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ลักลอบกันเข้ามาข้ามแนวชายแดนบริเวณท่าข้ามธรรมชาติมาอย่างประเทศไทย ก่อนที่จะขึ้นรถโดยสารมุ่งหน้ากลับภูมิลำเนา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่สอดทำการตรวจวัดอุณหภูมิ และนำตัวส่งไปยังสถานที่กักตัวของรัฐแบบ local quarantine โดยหลังจากรับการกักตัวสังเกตอาการครบ สิบสี่ วัน ทั้งหมดก็จะถูกดำเนินคดีในฐานลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต่อไป